ศิลปินที่พี่น้องคิดฮอด ศิลปินที่พี่น้องถามถึง เจ้าของผลงานกรสาวติ๋มยิ้มบ่หวาน เมียแท็กซี่ บ่หวงแต่อย่าควงให้เห็น สายตาพิฆาต ว่ามันธรรมดาที่พี่น้อง ปัจจุบันนี่เพิ่นเป็นครูสอนหรือว่าเป็นอาจารย์สอน ศิลปินหลายผู้หลายคนที่โด่งดังมาแล้วอายังเส้นลูกศิษย์หัวหน้าพิมพ์ใจเพชรพระลานชัยจินตลาภูลาภอันนี้ก็มาเรียนกับหัวหน้าพิมพ์ใจล่ำขอนแก่นล่ำจังไดล่ำอุบลล่ำจังไดล่ำสารคามล่ำจังไดหัวหน้าพิมพ์ใจสอนหมดนะครับ ดังไปแล้ว อีกผู้หนึ่งที่โด่งดังที่พี่น้องหูจัก เฉลิมพลมาลาคำอันนี้สมัยก่อนก็เป็นคนว่าอยู่วงพิมพ์ใจนะคะ อุ้ยคนรูปรอพอคนรูปรอแล้วจับมือเนี่ย ใส่อะไรแจ็คเศร้าเนี่ยเด้อ กุหลาบแดงโอ้ยหลานชายเขาก็แจ็คเศร้าเนี่ยกุหลาบแดง มิดจัดกันเบาเรื่องเงิน <laughs> ได้โอ้นี่หลานชายข่อยใจสปอร์ตพ่อนี่เห็นบ่โอ้ เงินบาท เหรียญหาก็มาให้เหรียญบาท <laughs> เป็นศิลปินต้นแบบศิลปินที่พี่น้องถามถึง และแล้ววงการบันเทิงขนานนามเขาว่า คุณนายยิมพิมพ์ใจ นี่คือศิลปินที่พี่น้องคิดฮอด ศิลปินที่พี่น้องถามถึง พี่น้องพร้อมหรือยังค่ะถ้าพร้อมแล้ว เสียงตบมือดังๆต้อนรับ ราชินีลูกทุ่งหมอลำสาวเสียงใสพิมพ์ใจเพชรพระลานชัยค่ะ
ลาแฟ นจะมาหรือไม่ หรือจะลืมพิมพ์ใจว่าจะได้น้องมา เปิดความ รักอะไร ตัดสวัสดขาดสิ้นจดหมายน้อยบอกข่าวข่าว และขอแฟน แฟนอย่าเฝ้าเปิดนางพิมพ์ใจ พวงมาลัยแฟนแฟน ใส่ข้อบอกเคยเขื่อน เราเคยแต่ละใจคิดถึงหน้าบอกเป็นกาเลยมอง ละบางเวทีจดน้ำตาแลเรียนอดน้อย ใจว่าไรแฟนเลยเจ้าต่างลืม ละเมื่อไรฟ้าเค คือมา ละเมื่อไรฟ้าเคือง คือพิมพ์คนเบิ่งน้าจดหมายโอ้ ดูแต่พวงมาลาย เป็นคู่ใจ โอ้ย เมื่อยาม กลุ่ม เป็นคู่ใจโอ้ เมื่อยามโอ้ ขอบคุณทัดนาแฟนๆที่ยังหนาแน่นเป็นแฟนเรื่อยมา น้องมอนพี่อูดน้องติ๋มรักกันเปรมปียังไม่ยืมสักครา จากไป ก็เพียงกายา
ตบมือดังๆต้อนรับผู้นำพิมพ์ใจเพชรพลานชัยค่ะ
จากไป ก็เพียงกา ยา แต่ใจนี่นายังรักมันยืนยง ป่าดง อีสานนั้นใครไม่เคยแล้งน้ำใจหนูไม่เคยลืมเลือน ตระกูลของหนูเป็นกาน้อยในคุณค่า ไม่เคยแค่เชื่อ อดีตความหลังยังเตือน อดีตความหลังยังเตือน กี่ปีกี่เดือนพิมพ์ก็ยังเหมือนเดิม
นี่คือราชินีลูกทุ่งหมอลำสาวเสียงใสพิมพ์ใจเพชรพลาญชัยผู้นำทีมงานค่ะ ขอบคุณหลานสาวค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมาเด้อแฟนพันธ์แท้ วันนี้ผู้กองประมูลชุมมงถ่ายทอดสดให้พี่น้องในเบิง85ประเทศเห็นหมดนะคะ
โอ้ยได้จากให้ยังเกินเกินอยากให้แต่ภาษาเพียงควันไปใส่กำลังเจ็บกอบคือเนื้อแต่สองเสือตั้งแต่เริ่มอาหารกันลับพันบอกถึงไรใจมีการจัดดงของให้ให้กินว่าพวงมาลัยที่ไก่ให้พิมพ์เบิ่งถึงว่าเก่งกาสิ่งกันเจ้าตัวโก จอนจอนจอนเกิดประกอบงานต้องเลื่อนทอง ลอยละลอยเหมือนนกเกี่ยวทองบินจอ อยู่จากคนผิดหวังบอกไม่มีร่างไม่แลไม่ดง ตื่นเช้าก็ต้องจากนอนกับนี้แกนอนไหนเออ คืนนี้ก็สุขหัวนอนใจกาพักก่อนก่อนนะพี่เออ ตะวันจากฟ้าสีทองจากคนละข้าวของจากกันมันเคย สุขได้พรได้ฟ้าแฟนจงได้อยู่กินสบาย อยากจนจนเหมือนหนูเลยอยากจนจนเหมือนหนูเลยเสียงหนูเคยแค่สุขีเธอกันสุขสันต์ความพระรอมกันเอือพิม สันความพระรอมกันเอือพิมแฟนก็พิมพ์ใหญ่น้อยสบายฟังจากกันขอ ให้เจ้าพบสิ่งสมหวังอย่างกระสุขเรื่องเรื่องตื่นว่าจะมีสุขจะว่าจะมีสุข อ้าว
มาเด้อพี่ได้สิพี่น้องพอได้สิจับไม้จับมือมาหน้าห่านเด้อหัวหน้าพิมพ์ใจออกมาแล้วโอ้ยกำลังลังกันมาทางพุ่นมามาครับมามาแฟนพันธุ์แท้พุ่นน่ะ โอ้ยมาแล้วแฟนพันธุ์แท้หัวหน้า เสียงสดๆไม่มีการเปิดเทปไม่มีการเปิดแผ่นค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ โอ้ยผู้งามนะยังใจดีอีกเนาะ อย่าลืมรางวัลขางเคียงน้ำเด้อ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> รางวัลขางเคียง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่น้องผู้ใดอยากถ่ายรูปกับมาด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ หารางวัลขางเคียงบ่พอว่าที่นี่
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
เสียงตบมือดังๆให้หัวหน้าพิมพ์ใจเพชรพระราชัยอีกเทียหนึ่งค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะก็กราบนมัสการไปยังพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์กราบสวัสดีปีใหม่ค่ะแฟนๆอันเป็นที่รักและเคารพยิ่งของพิมพ์ใจ บ้าน
ปะคา
ปาคานะคะวังหันคุณพ่อกำนันคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านคันว่าคุณพ่อคือสีเถ่าแห้งวะ
ค่ะ ไอ้ใช่รัดกับนั่นใช่รัดไอ้ใช่รัด
หมออาชัยรัตน์
กับไอ้นรงค์
อาชัยรัตน์ค่ะแล้วหัวจักนี่ ดีเนาะเจ้าค่ะรู้สึกว่าที่เป็น ผู้นำที่มีความสามารถหลายสิ่งหลายอย่างค่ะที่ฟังเบิงประวัติมาแล้วนะคะก็
แม่นค่ะ
ร่วมจิตร่วมใจกับพี่กับน้องบ้านเฮานะคะ ทำบุญนะคะ รู้สึกว่า สร้างหอระฆังบ่ฉลอง
หอละข้างหัวหน้าฉลองหัวหน้ารัก
ค่ะฉลองหอระฆังนะคะก็แฟนๆนะคะมีตั้งแต่ผู้ใจบุญใจกุศลกันทั้งนั้นเลยนะคะ
ค่ะ แม่นค่ะ
หอระฆังบ่แม่นว่าสิสร้างได้ ง่ายๆนะคะ
โอ้ยบ่ว่าแล้วหัวหน้าหลายล้าน
ก็ ดีใจดีใจนะคะพิมพ์ใจหลงไปจนว่าเขาป่าว่ามันสิบ่ได้มาแล้ว
บ้านปากกากันรู้สึกเขาพาบ่หัวหน้า
เอา ลัดมาทางกำนัน
อีกี่ตัวบ่หัวหน้า
อีกตัว
อีกี่ตัวอีกแล้ว GPS ตัว
ก็มื้อวานมื้อก่อนนะคะพิมพ์ใจกับไปเล่นอยู่ที่บึงสัมพันธ์นะคะก็เลย
ไก่ครับ
ไกลหลายไปพ่อพี่พ่อน้องทางกำพลรู้สึกว่าสิเป็นหวัดมาจากน้อยแน่นะคะก็คงสิ บ่มวนหลายก็สิมวนหน่อยอยู่ละมื้อนี้พ่อกับ
ค่ะ
ดวงเนตรวาสนาอีกนะคะยังบ่ทันได้มา
ปอซีบ่มีเส้น
ค่ะปอซีบ่มีเส้นและก็ตัวของพิมพ์ใจค่ะเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะช่วงนี้มาฟังกันเสียเลยนะคะชุดเก่าๆเตือนความทรงจำของแฟนๆก่อนแรกในก่อนที่
แต่มาโคโซ